ขั้นบันไดมืดเลยฝนมามืดเลย วันนี้เตรียมมามืดแล้วครับ ไม่รู้พายุชื่ออะไรนะมันชื่อหวัดหวัดหวัดเสียวอยู่นะ พูดไม่กล้ากล้าอยากจะพูดชื่อมันเลย มันจะมาถล่มหนักเลยครับวันนี้วันที่สามสิบเอ็ด พฤษภาหกแปด นั่นนะ เมื่อกี้ก็ตกไปโอกนึงแล้วก็เลยไปแต่มันเดี๋ยวก็มาอีกนะ มันไม่ไปไหนหรอก ตกแน่นอนอยู่แล้ววันนี้ เตาอาจารย์ก็เดี๋ยวให้ดูเตาดีกว่าเนาะ อืม อ๋อยังไงอะเนี่ย โครงการเตาต่อไปอาจารย์น่ะจะจะเจาะเหล็กตรงนี้นะเจาะให้มาทุมาพ่วงกับอันนี้แล้วก็ตัดอันนี้อีกครึ่งเนี้ยเอาออกแล้วเดี๋ยวเอาชุดไอ้ ไอ้น้ำมาพ่นไอ้น้ำมาใส่ไว้ใจกลางเพื่อให้ไอ้น้ำมันปั่น กำจัดควันให้ได้มากที่สุดในถังเนี้ย ส่วนเอ่อ มันจะมีชุดไฟไฟอยู่ตรงนี้ใช่ไหมไฟลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาทีนี้อีกชุดหนึ่งเนี่ยจะทำต่อตรงนี้อีกชุดหนึ่ง ทำให้เป็นสองชุดเพราะว่าจะไม่ทำชุดเดียว แต่จะต้องมีคนคอยดูแลนะชุดเนี้ย นะจริงๆชุดเนี้ยจะต้องทำอยู่ข้างล่างนี้ครับเนี่ยทำอย่างเงี้ยให้ยาวลงมาข้างล่างนี้เลย ยาวขึ้นมาข้างล่างเลยอีกชุดหนึ่งซึ่งใส่จะใส่แกบ นะหรือว่าถ่านปนกันได้แล้วให้มันลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาทำลายควันตรงนี้นะครับส่วนที่ต่อจากนี้เราไม่สามารถที่จะใส่เชื้อเพลิงหนาๆได้เพราะว่าเดี๋ยวควันมันไม่ขึ้นครับเรื่องของเรื่องเราต้องเว้นไว้ช่วงหนึ่งแล้วก็ต้องทำท่อแยกท่อแยกเอาไปพ่วง เอาไปพ่วงกับ ท่อที่จะเป่าเข้าเตา คือท่อนี้ ท่อที่เราใส่เชื้อเพลิงเนี่ยมันเป็นรูปตัว วาย อยู่ ตัว วาย อยู่อาจารย์เป่าลมอยู่แล้วนะเราต้องต่อตรงนี้ออกมาให้ยาวหน่อยแล้วก็ คือเจาะตรงนี้ก็ได้นะเจาะตรงนี้ เจาะตรงนี้ให้ลึกเข้าไปหน่อยไม่ต้องต่อก็ได้ เจาะตรงนี้ให้ลึกไปแล้วก็พ่วงท่อเนี้ย ท่อควันนะให้เข้ามานี้แล้วก็ลมเป่าเข้าไปเผา เวียนไปเผาใหม่ เพราะว่าธรรมดาควันมันจะออกตรงนี้ที่เหลือเนี่ยมันจะออกตรงนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์เพื่อจะเผาตรงนี้ใช่ไหมเพราะว่าปิด ปิดบนหัวเตานู้นแล้วพอปิดนู่นปุ๊บมันก็จะมาออกที่นี่ที่เดียว แล้วก็ทำมันออกไม่ได้มันก็จะปะทุทั่วเตาเลยทำดินทำอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเราก็จะต้องทำให้มันหมุนเข้าไปเผาใหม่รอบที่สอง เออท่อ ท่อที่สองคือว่าอาจารย์เคยออกแบบไว้เมื่อสิบกว่าปีที่แล้วแล้วคลิปนั้นน่ะใช้ได้ครับมันร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วเพราะว่า ท่อมันจะมีสองระบบคือระบบหนึ่งก็คือท่อ ไอไอควันเย็นกับไอควันร้อนไอควันเย็นคือท่อที่ ต่อจากตัวที่ว่าเราเอาไม้เผาจะให้กลายเป็นถ่านนะนั่นคือไอควันเย็นส่วนไอความร้อนก็คือ ใจกลางที่เป็นถังสองร้อยลิตรนั่นน่ะต้องต่อท่อนั้นเอามาไม้ชุดหนึ่งเพื่อวิ่งกลับเข้าไปในเตาเผาใหม่นะท่อนั้นก็คือธรรมดามันจะต้องถูกปล่อย ปล่อยขึ้นบนไปบนฟ้าแล้วพอปล่อยขึ้นไปปุ๊บเนี่ย ถ้ามันไม่ไหม้อ่ะแต่ตอนแรกอ่ะมันไม่มีปัญหาหรอกของอาจารย์อ่ะมันไม่มีควันหลักร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแต่พอถึงตอนที่ควันบ้ามันออกมันเอาไม่อยู่ พอเอาไม่อยู่ปุ๊บเนี่ยมันก็เกิดควันช่วงนั้นเนี่ยประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงอ่ะนะหรือบางครั้งอาจจะถึงสามชั่วโมงด้วยซ้ำไป มันจะเกิดควันมหาศาลเลยไงตรงตอนนั้นอ่ะเราจะต้องรีบจุดไฟให้มันติดอาจารย์เคยไปจุดตรงนู้นอ่ะ จุดให้มันลุกพอลุกแล้วมันก็จะทำลายควันทั้งหมดทีนี้ถ้ามันไม่ลุกก็คือปัญหาโลกแตกนะทีนี้มันก็จะไปรบกวนชาวบ้านนะครับ เพราะฉะนั้นอาจารย์จะเอาชุดตรงนู้นอาจารย์จะไม่ไปจุดไฟอ่ะอาจารย์จะมาชุดตรงนี้ คือจะทำลายควันอ่ะต่อไปก็คือจะพยายามไปทำลายในเตาแล้วก็จะทำฐานเตาเพิ่มขึ้นทำช่องสำหรับทำลายควันมากขึ้นตอนนี้สี่นาทีกว่าแล้วฝนก็มาถึงแล้ว เพราะมันเมื่อกี้มันตกค่อยครับมันตกค่อยตอนนี้แรงขึ้นแล้ว ไม่รู้พอจะเข้าใจเปล่าเพราะว่าอันนี้อันนี้คือท่อ ท่อที่หนึ่งอันนี้คือท่อที่สอง อันนั้นคือท่อที่สาม สามท่อเนี้ยเป็นท่อสำหรับ ระบายควันที่อยู่ในห้อง ห้องไม่ใช่ห้องเผาไหม้โดยตรงนะเป็นห้องที่ถ่านนะ คายเป็นควัน อันนี้ท่อนี้กับอีกตรงนั้นอีกท่อหนึ่งแล้วก็ตรงหน้าเตาในช่อง สองอันเนี้ยหน้าที่จะต่อเข้าไปเผาใหม่โอ้ยตอนนี้ตกอย่างหนักแล้วพูดไม่ดังแล้ว เดี๋ยวไปดูฝนกันดีกว่านี่ทีนี้ฝนมันจะตกเนี่ยตกเนี่ยเนี่ยมันก็จะไหลมาตรงรางนี่ด้วย รางนี่มันก็จะมา มาลงเนี่ยมันลงลงตรงนี้แล้วมันก็จะมาลงไอ้ไอ้ ถังของอาจารย์นี่ด้วยดิ จะลองน้ำไหมครับเอาถังรอง ลองน้ำไปมั่งโอ้ยเดี๋ยวจะไม่สบายเนี่ยเจอไอฝนอีกแล้ว ตอนนี้ก็คงประมาณสามโมงครึ่งครับบ่ายสามโมงครึ่ง ตกแน่นอนเมื่อกี้ตกปลอมๆโอกเดียว อันนี้มาอย่างหนักแล้วเนี่ยหนักแล้ว แต่เม็ดไม่ใหญ่ ไม่ใหญ่เอา ไงมันก็ตกแล้วล่ะครับทั่วสวนอาจารย์นะสบายแล้วต้นไม้ใหญ่ของอาจารย์ อาจารย์ปลูกไว้ไม่ต้องไปยุ่งมาแล้วก็มันโตเองหมดแล้ว ส่วนจะปลูกใหม่เมื่อไหร่ก็สบายเมื่อนั้นแหละ <coughs> แต่ปีนี้เอาไม่ไหวปล่อยก่อน มาอย่างแรงแล้วทีนี้เม็ดใหญ่แล้วครับ พายุเข้าครับวันนี้ เขาทำนายไว้เมื่อตั้งเมื่อสองสามวันที่แล้วแล้ว อาจารย์ได้ข่าว คือภายในก็ไม่รั่วแล้วที่ก่อนรั่วให้ทั่วเลย เดี๋ยวนี้คงจะมีบ้างนิดๆหน่อยๆแล้ว เพราะว่าซ่อมไปแล้ว อืมไปแล้ว อาจารย์นอนชั้นบนนี่แหละ ห้องเดียวห้องเล็กๆ ที่อยู่นอกสระน้ำโอ้นี่น้ำน้ำหยดลงมาเมื่อกี้เกือบโดนโทรศัพท์ เนี่ยอาจารย์ขึ้นบันไดเล็กเนี่ย ขึ้นไปนอนชั้นที่สอง เดี๋ยวปิดดีกว่า ฝนมันสาด อืม เนี่ยครับ ทำมันยังทีเลยที่ก่อนมีคนปีนช่องเนี้ย ปีนเข้ามาลักของอาจารย์ขายของเนี่ยทั้งหมดเจ็ดชั้น แล้วก็ช่องอื่นอีก มันก็พยายามปีนกันแต่อาจารย์เลิกขายแล้วเกลียดรำคาญ คนดูแลก็ไม่ดูแล ปล่อยให้ขโมยเข้ามาลักของ ก็เลยเลิกขายแล้วเป็นร้านสหกรณ์ครับชุมชน บอกให้ทำหาสมาชิกทำอะไรก็ไม่ทำ สอนคนมันยากนะครับเราตั้งร้านให้เขาทั้งเงินทุนทั้งอะไร ไม่ดูแลกันปล่อยก็เลยหยุดไปเลย ลงทุนไปสองแสนกว่านะครับเนี่ยอาจารย์ออกเองทั้งหมดเหรอ อาจารย์ออกเองไม่ได้ให้จ้างช่างใครเลยนะหลังคาออกเองทั้งหมดทำเอง คนเดียวแล้วก็มีพี่พี่มาช่วย สองสามคนมาช่วยเป็นบางครั้ง มาจับเป็นบางครั้งส่วนใหญ่อาจารย์ทำคนเดียวอะแปดสิบเปอร์เซ็นต์น่ะก็คือคนคนเดียวแหละ ใช้จริงๆก็ใช้คนตอนที่เอาปูนมาเทนั่นแหละครับวันแรกที่เอารถ เอารถมา รถโม่ปูนมาเทครั้งเดียวจบ ทำแบบแบบง่ายที่สุดเลยอาจารย์ทำชอบทำอะไรที่มัน เอ่อคนอื่นเขาทำราคาแสนแต่อาจารย์ทำราคาหมื่นนะ ถ้าคนอื่นก็อาคารนี้ก็ล่อเป็นล้านนะอาจารย์หมดไปสองแสน อืม อย่างแรงอย่างหนักเลย โอ้ลงต้นบอนสีเราพี่สาวให้มาเดือนก่อนงามมาก วันนี้ก็จบแค่ตอนนี้กันแล้วกันครับฝนตกหนักน่าจะอีกนานเลยตกแบบเนี้ยอย่างน้อยครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงแหละ